หากใครนะครับผมที่สนใจซื้อขาย ID เกม FIFA Online 4 แล้วก็ ID เกม ROV นะผมแต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปซื้อขายกันทางไหนครับผมนะก็วันนี้เนี่ยผมมีช่องทางมานำเสนอครับผมนะในเฟซนี้เลยครับผมนะเฟซของแอดมินฟลินครับผมก็เป็นบริการซื้อขาย ID เกมออนไลน์ผมมีทั้ง FIFA Online 4 ROV ครับผมถ้าใครสนใจก็ติดต่อไปที่แอดมินฟลินได้ผมรับรองว่าบริการดีประทับใจผมเครดิตแน่นฮะและที่สำคัญคือราคาเป็นกันเองครับผมถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับโอเคไปดูคลิปเลยครับผม ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันนะครับผมนะก็ขอฝากกดติดตามช่อง ARG กันด้วยนะผมนะถ้าใครยังไม่ได้ติดตามครับจิ้มที่ปุ่มนี้เบาๆครับผมจิ้มเข้าไปครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับกดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดทั้งหมดนะผมจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนจากช่องของผมนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆนะก็ฝากกันด้วยนะครับผม ไปเรียบร้อย มาครับทุกคนมาเล่นกิจกรรมใหม่กันดีกว่าครับผมกิจกรรม 20 TOTS The Collector นะผมนะนักสะสม 20 TOTS ครับผม <laughs> มาดูกันว่าเราจะได้สะสมสักตัวหรือเปล่า 20 TOTS เนี่ยก็กิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมที่น่าจะไม่ต่างจากกิจกรรมเดิมมากนะจะต่างตรงที่ตรงนี้ครับผม ถ้าเติมครบ 15,000 มันจะได้แบบการ์ด top 50 PTT บวก8นะครับผมบอกเลยว่าโคตรแจ่มครับแต่ว่าผมคงเติมไม่ถึงอ่ะเพราะว่าผมมีแค่ 3,500 นะผมวันนี้นะโอเคแต่ว่ามันมีอันนึงที่มีลุ้นสำหรับสายฟรีครับผมเป็นเขาเรียกว่าคนที่เติม50 บาทใน 1 วันน่ะในวันนั้นน่ะจะมีสิทธิ์ลุ้นครับผมการ์ด top 100บวก8ครับผม10 รางวัลนะที่ GM เขาจะแจกสุ่มแจกครับผม10 รางวัลนะครับก็ถ้าใครอยากลุ้นก็ไปเติมเล่นได้ผม50 บาทครับผมวันหนึ่งครับวันละ50 บาทนะโอเคมาเดี๋ยวเรามาแลกกันดีกว่าครับผมมาเล่นกันเลยดีกว่าฮะ แลกสูงสุดผม 3,500 ครับ จัดไป มาดูกันว่าเราจะได้กี่ M ครับผมหวังไว้ 10,000 M อ่ะ 3,000 อ่ะเพราะว่ากิจกรรมก่อนๆผมเติม 3,500 เนี่ยผมได้ 30,000 เลยนะครับถ้าได้ถึงนั้นนี่คือแจ่มเลยนะเดี๋ยวผมจะกดให้มันได้ตั๋วสักประมาณ15 อันก่อนตอนนี้ผมมี16 อันแล้วนะครับกดที่10ก่อนนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่ากดทีละ10นี่คือตั๋วมันออกโคตรบ่อยเลยนะครับโอ้ไม่ออกแล้ววะ คิดผิดหรือเปล่านะครับผมไม่รู้นะ เรื่อยๆไปครับเรื่อยๆครับ15 ชิ้นเองนะเว้ยโอ้โหไม่ออกเลยว่ะเฮ้ย ปรับเปลี่ยนแล้วทุกคนตอนแรกยังออกง่ายอยู่เลย <laughs> ปรับเปลี่ยนซะแล้วนะครับ เฮ้ยมาอีกหนึ่งโอเคตั๋ว เดี๋ยวผมจะกด10เรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับ คือผมหวังตั๋วไง คือเรามีลุ้นแค่ตั๋วเท่านั้นครับตอนเนี้ยโอ้โหแม่งแต่ว่าออกยากจริงว่ะไอคอนไม้ได้ครับผมหวังว่าจะมาอีกหนึ่งครับผม8ละ ขาดอีก7ชิ้นนะครับหวังว่าจะมาครับผมมันต้องมาสัก7แหละวะ300เนี่ย30 ครั้งเนี่ย มาอีกหนึ่งครับผมอุ้ยมีแววว่ะเท่าไหร่วะ15เนี่ยทุกคน มีแววไอคอนนะ <laughs> ไม่รู้จะได้ไหมครับแต่ว่ามีแววอยู่นะครับโอ้โหไม่มาว่ะ การ์ดยังไม่ได้ของดีเลยอะ เฮ้ยมาอีกหนึ่งครับผมตั๋วโอเค อีก5เท่านั้นแล้วผมจะกด10รัวๆเลยนะครับ มาอีกหนึ่งครับผมโอเค มีลุ้นว่ะมีแววว่ะทุกคนมีกำลังใจว่ะเอาว่ะ อีก4ชิ้นโอ้แม่งไม่มาว่ะ อีก4ชิ้นเนี่ย มาหน่อยตั๋ว โอ้โหเฮีย อย่างน้อยก็มาสัก14ชิ้นน่ะสัก3อีก3ชิ้นน่ะมึงมาหน่อย3ชิ้นเท่านั้น อย่างน้อยก็ได้ไอคอนสัก1ใบมาหน่อย โอ้โหไม่มากลับมา ฝั่งนี้4อันเนี่ย โอ้พันล้านโอเคพันล้านก็โอเควะมันเหลืออีก10ครั้งแล้วนะเว้ยถ้ากดครั้งนี้เสร็จอะ เฮ้ย แค่3ชิ้นแค่3ชิ้น GM ให้ผมเหอะ แค่3เนี่ย ถามจริง
Nope.
เฮ้ย เอาแล้ว step เดิมแล้ว GM เหมือนให้ความหวังผมอะตอนแรกอะ ดูดิเหมือนให้ความหวังผมอะ ไม่ออกเลยอะ เฮ้ย top 100 บวก 5 LH โอเคนะ โอเคนะอันเนี้ยแต่อยากได้ตั๋วครับอีก2ครั้งสุดท้ายผมไม่รู้ว่าผมจะได้เติมเพิ่มไหมอะ ถ้ามันไม่มาตอนเนี้ย ดูดิ เหมือนจะดีไว้ตอนแรกเหมือนจะดีนะเหมือนจะดีครับ แต่ไม่ดีครับโอ้จบครับ มาเติมอีก100ก่อนผมเติม 1,000 ได้มันหมื่นโอ้คุ้มครับคุ้มเหมือนกันคุ้มเลยครับครั้งสุดท้ายครับผมเติมเพิ่มมา100นะครับก็หวังว่าเราจะได้ตั๋วมาอีก2ใบนะบอกเลยว่ายากครับผมแต่ก็หวังอยู่นะครับไป ขอได้เถอะ โอ้โหไม่มาเลยครับผมโอเคก็น่าจะได้เท่านี้ครับผมแล้วผมก็ไม่น่าจะเติมเพิ่มแล้วล่ะเพราะว่า มันหมดกลางเดือนอะเงินผมยังไม่ออกครับผม ก็ถ้าหมดปลายเดือนนี่คืออาจจะเติมเพิ่มได้ครับแต่ว่านะเอาแค่นี้พอครับวันนี้ครับเดี๋ยวเรามารับตรงนี้ก่อนเลยของเยอะอยู่ครับ ของเขาเรียกอะไรของเจปะทงเจปะทะนะครับผม เดี๋ยวนะเฮ้ย กดรับผิดว่ะ เฮีย มันต้องกดรับตรงนี้เลย เฮีย <laughs> ซ้ำซ้อนซ้ำซ้อนจัดจัดโอ้โห ได้แค่ top 100ป่ะซ้ำซ้อนว่ะทุกคน fail ว่ะ คลิปนี้ fail ยับเลยว่ะ <laughs> ผมก็ลืมดูดีๆโอ้โหอะไรวะ อย่างเซ็งเลยครับแต่ไม่เป็นไรช่างมันครับมาก็หวังว่าเราจะได้ถึงสัก 20,000M แล้วกันครับหวังนะได้แค่หวังครับผมมาเปิดการ์ดเงินกันก่อนเลยครับผม
ไป2,000 ล้าน 1,600ครับ ผมว่าเขาแบบนี้มันเป็นการตลาดเขาแหละครับผมก็ว่าเขาไม่ได้ครับเราไม่อ่านดีๆเองนะเมื่อกี้คือตอนแรกผมคิดว่ามันจะให้รับตามค่าระดับหักไปแบบหักไปแค่นั้นไงหักไปตามจำนวนที่ได้ไงแต่นี่คือมันหักแบบนั้นเลยอ่ะ ผมก็ไม่คิดว่ามันหักแบบนั้นไงเห็นไหมอย่างเซ็งเลยครับแต่ไม่เป็นไรครับเราพลาดเองครับวันนี้โทษใครไม่ได้พลาดเองครับ5,000 ล้านแล้วครับมันจะได้ถึง 20,000 M หรือเปล่าทุกคนครับผมว่าไม่ถึงนะเนี่ยดูจากทรง
ตอนนี้ได้ประมาณ 9,000M แล้วนะครับเงินล้วนๆนะ 9,000M ครับผมก็มาลุ้นที่การ์ดต่อครับผมต้องบอกเลยว่าลุ้นยากจัดๆเดี๋ยวเปิดพวก20 เทสก่อนละกันครับตั้ง40กว่าใบครับ ไป วิ่งมา20เดทครับผมใครวะ อาดาม่ามันยังบั๊กอยู่ไหมไม่รู้ ราคาเท่าไหร่ 1,700 โอเครีบขาย <laughs> รีบขายเลย 1,700 อาดาม่าตาโอเร่ครับผมมาแล้วพันล้านหนึ่งตัวเนี่ยลุ้นบวก5กันก่อนเลยครับ40ใบ การลุ้นบวก5โคตรเยอะครับผมแต่มันจะออกตัวดีหรือเปล่าเนี่ยดิโอ้ ไม่อยากจะลุ้นเลยครับไปเปิดต่อครับผมเมื่อกี้นักเตะเต็ม มาวิ่งมาครับโอ TC กู skip เลยครับ ลาคิติดไม่ถึง100 ล้านไปกันต่อ ขอปี top มาดิLH ใครวะ ญี่ปุ่นเหรอ นากาโตโมะเหรอ บวก5ซะด้วยครับผม อุตส่าห์มาปี LS ทั้งทีแม่งมาอะไรก็ไม่รู้นะเฮ้ยแต่ว่าหลักร้อยล้านมา2ตัว3ตัวเลยนะสุดท้าย
Okay.
นากาโตโมะ ไปเรื่อยๆเฮ้ย LH รองเท้าแบบนี้หุ่นแบบนี้โอ้ประเทศอะไรวะ ไปยานิดครับ บวก5โอ้200โอเค200อยู่ การ์ด80จะเอาอะไรมากวะ200ก็โอเคแล้วครับส่วนตัวอื่นก็เฮ้ยหลักร้อยล้านมา3ตัวเลยนะ4ตัวเลยนะก็ได้อยู่ครับเกือบ 1,000 M ครับเซตนี้มาต่อไปอันนี้ต่อเลยครับผม90บวกรวมปีนะของดีไม่ค่อยออกเลยแบบการ์ดพวกบวก5พวกเนี้ยทุกวันนี้ครับ ไปครับผม ขอดีๆหน่อย โอ้ TC มาจบเลย เซดอฟบวก5เฮ้ยพันล้านโอเค เฮ้ยพันล้าน2ตัวเฮ้ยอันนี้ก็ 2,000 ล้านแล้วว่ะเฮ้ยเอาเรื่องอยู่ได้อยู่ได้อยู่ top 100ครับผมบวก3ครับปี20 TOTS คัดโกออกแล้วนะครับผมตัวที่แบบราคาถูกๆนะมาดูกันว่า เราได้ตัวแจ่มๆหรือเปล่าครับผมไม่เอาอาดาม่านะเพราะแม่งขายไม่ได้ครับ ไป top 100ครับ top 100ขอดีๆเหอะ วิ่งมา เฮ้ยฮอลแลนด์ครับ CDM ครับ วันเดอร์บีครับ500 ล้าน แม่งก็ไม่แพงอยู่ดีว่ะเดี๋ยวเราข้ามเฮ้ยเดี๋ยวนั้นมันมี top 100ธรรมดาอยู่อ่ะผมไม่เปิด top 100นี้ก่อนวะ <laughs> โอเคผมขี้เกียจคัดแล้วอันนี้มันขายออกอยู่แล้วแหละครับถ้าเอามาขายเปิดเทปไป มา เฮ้ยมีลายสักเนมาครับทุกคนเนมาเท่าไหร่ครับ เฮ้ย101เลย1,700โอเค โอเคอยู่ครับเนมากว่าจะถึงหลัก 1,000 M ครับยากชิบหาย ไปอีกใบหนึ่ง ขอหลัก 5,000 M up ได้ไหม
Nope.
โอ้ เป็นอะไรกับโกนักหนาวะเนี่ย โอ้โหผมจะเปิดรวดเดียวเลยนะการพวกนี้แม่งลุ้นยากอยู่แล้วครับไป แม่งแบบทุกปีเลยอ่ะ โอ้จบแล้ว GR อันลี่ครับผม 3,000 นะครับผม ยังไม่ได้ของดีเลยนะทุกคนนะต่อไปเอาเป็น top 50 ก่อนเลยครับมันจะเข้าสู่การ์ดไฮไลท์ละไม่ต้องคงต้องคัดหรอกครับผม top 50 ถ้าได้ดีมันก็ดีแหละ ไปครับ มาเว้ย มาเว้ย เฮ้ย เฮ้ยใครวะ แคมครับ เอ็นกุนกูโอ้พันล้านว่ะ เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีว่ะ <laughs> พันล้านเท่านั้นครับผมโอ้โห มา top 30ก่อน top 30นี่ก็เดี๋ยวผมเอาโกออกดีกว่า มีไหมโก ไม่มีเลยครับโอเค คัดได้แล้วนะครับผม ไปเลยแล้วกัน top 30ขอแสงแวบตรงการ์ดนะครับไปครับผม ขอตัว top บ้างเหอะเฮียกูยังไม่เคยได้ตัว top ของเขาเลย เฮ้ย เฮ้ยซอนเฮ้ยซอนบวก3เฮ้ย มาแล้ววะ แต่มันจะขายออกไหมวะ มาแล้ววะ มาแล้ววะ เอาวะ ต้องอย่างนี้เดี๋ยวครับทุกคน ค่อยมีกำลังใจหน่อยนะครับ 20,000 ล้านแตกแล้วครับผมวันนี้นะครับ top 20 top 20มีใครบ้างมีซอนไหมซอนเข้าแล้วนะโอเค ไปเลยครับไม่ต้องคัดหรอกครับผม ขอแค่เกิน100อ่ะ stat เกิน100อ่ะนะครับ ไป การ์ดไม่แวบว่ะ เฮ้ยรองเท้านี้เฮ้ยเบอร์4ฟันไดโอ้เฮ้ย ของดีทั้งนั้นของดีทั้งนั้น ของดีทั้งนั้น มาดิครับ ก็มาดิครับ ออกมาครับ โอ้โหผมสบายใจแล้วว่ะ มันมาแตกตรงนี้ว่ะทุกคน มันขายออกไหม <laughs> ผมไม่รู้นะมันขายออกไหม มาไฮไลท์สุดท้ายแล้วครับผมโอเคปะ ถ้าได้ของดีก็ดีไปครับการ์ดนี้ ขอหมื่นล้านได้ไหม <laughs> ยากอยู่แหละนะครับขอการ์ดแว็บอีกครั้งหนึ่ง ไฮไลท์ของเราวันนี้นะครับ แว็บแว็บไปครับผม เฮ้ย เฮ้ย อย่ามัน CB โอ้ เท่าไหร่ 3,000 โอเค คุ้มแล้วแหละครับวันนี้ได้ฟานไดมาก็คุ้มละแต่ว่าเดี๋ยวไปลุ้นกันว่ามันจะขายออกหรือเปล่าแล้วผมวันนี้นะโอเคโอเคครับผมก็น่าจะได้เอาแบบคร่าวๆนะแบบไม่คิดว่ามันขายออกหรือว่าไม่ออกหรือเปล่านะก็จะได้อันนี้ประมาณ 35,000 ล้านแล้วก็รวมเงินอีก 9,000 ล้านก็ได้ประมาณ 44,000 ล้านนะครับผมโอ้โห อันนี้คือยังไม่หักภาษีนะถ้าหักภาษีแล้วก็น่าจะเหลือประมาณ 30,000 กว่าล้านนะครับถ้ามันขายออกนะผมนะก็ต้องรอดูแล้วผมนะก็ถือว่าผมเปิดได้คุ้มนะสำหรับคนอื่นเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะเปิดได้คุ้มแบบนี้หรือเปล่านะครับนะก็ต้องไปเปิดเองครับผมนะก็เข้ามาเล่นกันได้ครับวันนี้ผมก็มาเล่นให้ดูคร่าวๆนะผมโอเคเนาะก็เอาไว้ประมาณนี้ผมสำหรับคลิปนี้นะก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูแล้วผมนะฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับนะโอเควันนี้ไปละบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ